หนีไม่รอดครับ พม่าเขาส่งตัวโรฮิงญาที่ลอบล่องเรือลงใต้นะ กลับเข้าค่ายในรัฐยะไข่ จำนวนไม่ใช่น้อยเลยนะ เกือบสองร้อยคน โอ้โห ดูเหมือนว่าที่ไหนๆเขาก็ไม่อยากจะรับโรฮิงญาเข้าเลย แม้แต่ไทยเราเองเนี่ยก็เคยพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งคือให้ความช่วยเหลือเขาแต่ว่าโอ้โห เขาไม่พอใจเขาเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่ไม่จบไม่สิ้นเอาแต่ใจนะครับ โดยที่ลืมไปว่าสถานะของตัวเองตอนนี้คืออะไร ทั้งๆที่เราให้ความช่วยเหลือเขานะ แต่เราเนี่ยเกือบจะกลายเป็นเหมือนทาสเขาเลยนะเออ มีการโกรธโมโหใส่เราซะด้วยในตอนนั้นก็ค่อนข้างเป็นข่าวใหญ่เลยนะ แล้วทีนี้ชาวไทยหลายๆคนเขาก็ไม่เอาโรฮิงญาคือไล่ออกไปซะแบบนั้นกันเลย แต่ด้วยหลักการมนุษยธรรมก็ยังมีความช่วยเหลือไปบ้างนะ ประมาณหนึ่งอ่ะทีนี้ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีชาวมุสลิมโรฮิงญาเกือบสองร้อยคน ที่ทางทหารเรือพม่าเขาก็จับกุมตัวได้ในทะเลเมื่อเดือนก่อน หลังจากที่ลอยเรือออกจากฝั่งมาหลายร้อยกิโลเมตร นี่แอบกันเข้ามาแบบด้านๆอย่างนี้เลยเหรอ ก็ถูกส่งตัวกลับไปยังรัฐยะไข่แล้ว โดยตอนนั้นเป็นช่วงคลื่นลมสงบครับ ทีนี้เขาก็ได้เห็นชาวโรฮิงญาจำนวนมากเลย เขาก็ฝากชีวิตของพวกเขานั่นแหละไว้ในมือของพวกลอบค้ามนุษย์ ในความพยายามที่จะเดินทางไปยังมาเลเซีย นั่นน่ะคือเป้าหมายหลักของเขา หรือไม่ก็อินโดนีเซียไปทางเรือเนี่ยแหละ ก็ต้องเรือเท่านั้นเพราะว่าจะไปทางอื่นนี่โดนจับได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยมั้ง แต่ก็มีไม่มากนะครับที่สามารถเดินทางออกมาได้จนไกลถึงเกาะสอง ซึ่งอันนี้ก็อยู่ทางตอนใต้สุดของพม่า ที่กลุ่มชาวโรฮิงญาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนถูกควบคุมตัวไว้ได้เมื่อกลางเดือนธันวาคม ก็คือจะมีมาเรื่อยๆนั่นแหละก็คอยจับกันไป ทีนี้จากภาพถ่ายก็เห็นมีทั้งผู้ชายผู้หญิงมีเด็กด้วย ที่มีท่าทางเหนื่อยล้าจากการเดินทางอะนะ ก็ปีนลงจากเรือที่ชายหาดใกล้เมืองสิตเว เมืองเอกของรัฐยะไข่เขาครับ พวกเขาก็คล้องป้ายเลขประจำตัวนะ ให้เดินเรียงแถว แล้วก็มีข้าวของของพวกเขานั่นแหละ ก็มีตำรวจติดอาวุธคอยควบคุมไว้อยู่ คือเผื่อจะดื้ออีกไง เพราะว่าพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะล่ำลือไปทั่วอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นแนวไหน ก็นำตัวไปยังค่ายพัก ในขณะที่โรฮิงญาที่เหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบหกคนก็โดนพาไปยังค่ายพักอีกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ทางเหนือขึ้นไปในเมืองหม่องดอ ตามการเปิดเผยของรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแล้วก็กิจการชายแดนรัฐยะไข่ ทหารพม่าคนหนึ่งบอกว่า ผมไม่แน่ใจว่าจะมีการดำเนินทางทางกฎหมายกับพวกเขาได้หรือไม่ แล้วก็ชะตากรรมของคนเหล่านี้น่าจะถูกตัดสินโดย ยู อี เอช อาร์ ดี เป็นหน่วยงานรัฐที่กำกับดูแลรัฐยะไข่ ในช่วงปี สองห้าหกศูนย์ นะนะ ก็มีการปราบปรามทางทหารอย่างรุนแรงครับ มีการบังคับให้ชาวโรฮิงญา เจ็ดแสนสี่หมื่น คน ก็ต้องอพยพหลบหนีไปยังบังกลาเทศตามความรุนแรงที่ทำให้พม่าถูกกล่าวหาว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั่นแหละ พอไปอยู่ในค่ายพักของฝั่งบังคลาเทศนะ ชีวิตของผู้ลี้ภัยเหล่านี้ก็ค่อนข้างจะยากลำบากหนักกว่าเดิมครับ หลังจากที่มีการระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีการยึดโทรศัพท์ด้วย ในขณะที่โรฮิงญาหลายแสนคนที่เขายังอยู่ในรัฐยะไข่ของพม่าเนี่ย องค์การนิรโทษกรรมสากลเขาก็บอกว่าอยู่ในสภาพที่ถูกเลือกปฏิบัติ เกือบจะไร้เสรีภาพในการเคลื่อนไหว การเข้าถึงงาน การศึกษาหรือการดูแลสุขภาพเนี่ย ก็มีช่วยได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วทีนี้นายทหารคนเมื่อกี้เขาบอกอยู่ว่าโรฮิงญาที่โดนจับมาเนี่ยนะ มาจากทั้งฝั่งพม่าแล้วก็บังคลาเทศ แม้ว่าจะไม่แน่ชัดว่าพวกเขามาอยู่บนเรือลำเดียวกันได้ยังไงก็ตาม ก็เนี่ยแหละครับ เกิดเป็นโรฮิงญาก็จะลำบากหน่อยนะ หลายๆคนเขาก็ไม่อยากจะต้อนรับเลย น่าจะเปลี่ยนความเชื่ออะไรบางอย่างให้เข้ากับสังคมบ้างนะ ประมาณนี้อ่ะแต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อของเขาก็พูดยาก ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ